哦，要米鸟他，
Mi nhổ. Oh my goodness.
嗯嗯，小过来了喽。哦哦哦哦，上来喽。
着地了。哦，过去没有我弄不得啦。
哦
一我的红，这么阿不拿一下。
哦哦哦
我就做不了去。
哦，准哪？
哦哟，去哦。
这那啊，
哦，rabbit 哦
啊，你要来表？
，rabbit 哦。这个个么难做什么？哎，你你去看了哦，你 rabbit 哦。
叫我买路，我明年到这罗啊。
可是可是呃，可是很正的对呢。你就没有做，没有 rabbit 哦。
个月太湖的一毛不到。嗯嗯嗯，小过来了喽。哦哦哦哦，上来喽。
着地了。哦，过去没有我弄不得啦。
哦
一我的红，这么阿不拿一下。
哦哦哦
我就做不了去。
哦，准哪？
哦哟，去哦。
这那啊，
哦，rabbit 哦
啊，你要来表？
，rabbit 哦。这个个么难做什么？哎，你你去看了哦，你 rabbit 哦。
叫我买路，我明年到这罗啊。
可是可是呃，可是很正的对呢。你就没有做，没有 rabbit 哦。
个月太湖的一毛不到，我们抓个太，你叫抓到我，
哦，多个没来多，
我们懒着说看的，
你看不到。
I don't know，用人我不要民鸟呀。
我有没有？他俺吃氧气头，他他吃头。我才个他没有 rabbit 哦，是当人的哦，很正人的哎。
那别人还我们看。
哦，你ว่าเป็นมิกกี้เมาส์ไม่ใช่มิกกี้เมาส์
要看一看，
นี่ rabbit
要做路罗是搞饭，我等你看鸡哦。
โอ้ 他知道哦，哟，baby rabbit damn
你去多，几多了？哦，要明鸟他，嗯。
มิโย Oh my goodness
你看，不是太不落手，
Hu hà này nã là tới muốn lại nó nữa, còn này nã là mua.
说你那么你那丢，
Oh, the baby rabbit.
你不抢你拿了。
不就那样的，不去么不拿不端子。
呀，我嘛么你叫跑到，嗯，还容易太过大，因为么你。
โอ้ so cute ก็จะมาอยู่แค่เส้นมา
我你有个什么多？
โอ้ก็ชิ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 โอ้ผ่านตรงช่องโปรอยู่ so freaking fat.
就我去当了当呢，
So ก็
我去太来了说。
Five of them. Oh my goodness. โอ้ หวังว่าแม่เขาจะมาเอาไปนะเนี่ย
Oh,
มัน อยู่ใน
oh, the little you. You so cute, but I don't want you in my <laughs>
<laughs> ไอ้เนี่ยนะไม่ต้องการมันอยู่ในไร่เพราะมันกินมันกินไร่หมดเลยจ้ะ
Okay.
มันกินผักของมันหมดเลยเนี่ย
Oh, the blood.
เป็นหมดดู
Okay, you stay here. It's not good. Cú chỉ mò mẹ to đó, thật gì đó. Mẹ nhau cũng
เออหวังว่าแม่มันจะมาเอา
nhau cũng tê của họ chỉ mi mẹ.
เออ
Okay, stay there.
โอ้ยเจ้าของว่าคิวกูโร
Wow.
เจ้าของว่าสีลูกชาเออ Two two five
Tao khai mò.
ห้าตัว
Tao khai mò.
เอ อโอ้ยงกูชิโตเคซัวก็
Ô đó.
โอ้ชิโตเคอ๋อตายังไม่ได้เปิดเลย
Ô, nó chỉ bao chí rồi.
เออนี่ชิโตเคอ๋อโอ้มีหยมบอยฮะอ๋อ
Nhiều bùa hết đó.
อ๋อมีหยมบอย
Oh my goodness.
นะบอกแม่เขามาเอาเด้เออให้แม่เขามาเก็บเอง นะ เอาลูกเขามาใส่นี่ละ โอ้ น่ารักมาก ห้าตัว ตอนแรก ตอนแรกนึกว่าเป็นหนูนะคะ แต่ว่าทำไมมันหนูมันตัวใหญ่จังนอนดูไปดูมา โอ๊ยทำไมหูมันยาวอ่ะอ่าหูมันยาวนะก็เลยรู้อยู่ว่า เออ มันน่าจะเป็น rabbit นะคะ กระต่ายนะคะ กระต่ายสีน้ำตาล ดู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 น่ารักขนาดจ้า อืม ให้แม่เขามาเก็บเองนะจ๊ะ อืมอืมไม่รู้จะป๊อปลาเลยเนี่ย
Cháu bây giờ cũng muốn tuổi nữa.
วันนี้มาถอนหญ้า ให้กับต้นหอม โดนกินหมดเลยนะนี่ ตัวเมื่อกี้แหละนะคะนี่ ไม่รู้ว่าตัวเมื่อกี้หรือว่าตัวหนูน่ะเพราะมันมีอ่ามันมีอ่า มันมีถนน <laughs> นะหนูมันมีลายอยู่น่ะนะน่าจะเป็นถนนนี่ถนนให้หนูเดินนะคะเดินขบวนเลยอะหนูอ่ะอืม อันนี้ต้นหอม มันกินหมดเลยนะคะตัดหัวมันไปหมดเลยเนี่ย เห็นปะ นะโดนตัดหมด นะโดนตัดหมดเลยจ้ะ ฮะ <laughs> Yeah.
但是在有种个
เดี๋ยว这里一木考路啊，刚才装讲说。
你这个嘛，
Yeah. นั่นแม่เขาเนี่ยสงสัยมาเลี้ยงทุกคืนน่ะ
我我叫人，来到我婆的，我们下一个婆，
อืม
你说他有他的那个那个
อืม
这个我他说了，原来就是这个你听听了。
อะไรยายเขาบอกว่าน่าจะเป็นหนู จับเอ๊ะเราว่าเอ๊ะจับไปทำไมหนูมันไม่ดิ้นเลย นะไปดูโอ้ มันไม่ใช่หนูนะ เป็นกระต่ายน้อยฮะกระต่ายน้อยเพิ่งคลอดมาไม่นานมั้ง ตายังไม่ได้เปิดเลยนะ อ่าตายังไม่เปิด บอกยายเขาว่าไม่ใช่หนูนะเนี่ยอ่า ว่าหนูตัวใหญ่ขนาดนั้น <laughs> วิ่งจุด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 ไปละ อ่ามันไม่วิ่งไปไหนเลย มันโดนกินหมดเลยเนี่ย อ่าอันนี้ อันนี้คืออันที่โดนกินเยอะที่สุดก็คือนี่ เห็นไหม โดนกินหมดเลย 这个嘛叫你念鸟了哇，搞多多做人说你才鸟啊！
我这个靠在不要呢，
我被变质了，嘿嘿，
嗯，
那个咋个样去了？
这呢？
错啊！嗯，วันนี้มาทางกระเทียมกับต้นหอม ต้นหอมโดนกินหมดทุกต้นเลย ไม่สวยนะ
nó mà nhớ khi cha nó nói anh ốm khí nè, cái gì mà có khi cha thì cứ thì
โอ้กรีนเฮาส์เยอะมาก ใหญ่มาก <coughs> อ่าฮะโอ้หูตาตา哟，红诺哟。
ก็มาก็nhớ đâu ถ้าตองกุยห้องมาโว้
我上班了。
ตองกุยห้องมาnhớ đâu
กำลังจะกลับบ้านแล้ว อู้ดูหน้าสิ ร้อนแบบสุดยอดมากวันนี้ ขึ้นจนถึงเก้าสิบนะวันนี้นะ ร้อนสุดๆ My God ทำแล้วก็เบรก ทำแล้วก็เบรก นะ เพราะมันร้อนมาก ร้อนสุดเลยอ่ะวันนี้ คือแบบผ้านี้น่ะเปียกน้ำนะคะ อย่างนี้เลยนะ ร้อนมากเลยนะ ทำอันนั้นนิดหน่อยทำอันนี้นิดหน่อยนะ เพราะเขาทำแล้วเขาไม่ได้ทำแบบ ทำหนึ่งอันให้มันเสร็จไง เขาทำอันนี้ บินไปฝั่งนั้นบินมาฝั่งนี้บินมาฝั่งนั้น เฮ้ย ก็เลยร้อนสุดยอดมากนะคะ โอเคจ้ากลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะคะมาตั้งแต่เก้าโมงเนาะ ทำ เจ็ดชั่วโมง อืม เจ็ดชั่วโมง โอเค บ๊ายบายฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า